สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า V88SK ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกลับมาพบกับแพรวฝ่ายขาย V88 อีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง YouTube ของแพรวด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ารถกระบะมือ 2 V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เป็นสาวก อีซุซุ 4 ประตูนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะสวยมากๆ แต่งแม็กแฟชั่นหล่อๆแบบนี้มาให้คุณลูกค้าได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ชอบหรือว่ากำลังมองหากันอยู่นะคะ แวะเข้ามาชมที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงกันได้นะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งนะคะ จนถึง 5 โมงครึ่งเลยนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะที่ อยากดูรูปเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะที่ 39PIAW นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0962599945 นะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0874512222 ได้เลยนะคะ ย้ำนะคะร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ V88 เรายินดีต้อนรับนะคะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ Cab 4นะคะ รถปี 2012 โฉมตัว S นะคะ ตัวนี้นะคะเครื่อง 2,500 cc ดีเซลนะจ๊ะสำหรับท่านไหนเนี่ยที่ชอบนะคะ พร้อมแม็กแฟชั่นสวยๆแบบนี้ แวะกันเข้ามาชมได้นะคะ รุ่นนี้นะคะไฟเลี้ยวจะอยู่กับตัวด้านข้างของตัวรถนะคะ รุ่นนี้รถเดิมๆสภาพเดิมๆนะคะ รถของ V88 ทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าผ่อนหมดสามารถโอนเล่มได้แน่นอน 100% แน่นอนนะคะ สำหรับพิกัดของร้าน V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนน 340 กม.ที่ 35 นะคะ กรุงเทพสุพรรณบุรีนะคะสำหรับท่านไหนที่อยู่แถวลาดบัวหลวง เสนาอยุธยา สุพรรณบุรี หรือว่าบางบัวทองนนทบุรี ขับรถผ่านไปผ่านมา อยากจะเข้ามาชมสามารถเข้ามาชมรถกระบะเกรด A ของเราได้นะคะ ที่นี่คือตลาดรถกระบะเกรด A นะคะ เรามีทั้งหมดถึง 3 สาขาเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสาขาบางพลีคือสาขาแรกนะคะ แล้วก็สาขาที่ 2 คือสาขาบางเลนนครปฐมนะคะ สาขาที่ 3 คือสาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัวเปิด ท้ายเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีดาวเริ่มต้นที่ 39,000 บาทนะคะ ย้ำนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิตดีดาวเริ่มต้น 39,000 บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0962599945 นะคะ ย้ำนะคะ 0962599945 นะคะ หรือว่าท่านไหนที่ดูมาจาก YouTube แพลวนะคะ รับส่วนลดไปเลยนะคะ ทันที 10,000 บาท คันนี้ราคาปกติอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะสำหรับท่านไหนเนี่ยที่ดูมาจาก YouTube แพลวนะคะ รับส่วนลดไปเลยนะคะ 10,000 บาทจะเหลือเพียง 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะมาในโฉมกระจกระบบไฟฟ้านะคะ ภายในจะเป็นสีครีมดำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ V88 ของเราแถมที่หุ้มเบาะของ All New D-Max ให้อีกหนึ่งคู่กันไปเลยนะคะ คันนี้นะคะสัญญาผ่านรับรถแถมฟรีค่าน้ำมันกลับบ้านอีก 1,000 บาทด้วยนะจ๊ะ คันนี้นะคะรถเกียร์ธรรมดานะคะ ฟังเพลงฟังวิทยุได้ปกติเลยนะคะ คุณลูกค้า ย้ำนะคะ คันนี้นะคะสามารถฟังเพลงฟังวิทยุปกติได้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็น 4 ประตูสวยมากๆเลย ท่านไหนที่กำลังมองหากันอยู่หรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนชอบ 4 ประตูกำลังมองหาอยู่แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แต่ท่านไหนที่แนะนำมานะคะทาง V88 ของเรานะคะ มีค่าแนะนำให้อีก 5,000 บาทเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0962599945 นะคะ หรือว่า 0874512222 ได้เลยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแพรวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ